สนุกสนานในงานวันคล้ายวันเกิด นายสมัยนิกุลราม ผู้อำนวยการฝ่ายข่าวบริษัท News ยี่สิบสี่ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆและสื่อมวลชน ร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ด้วยบรรยากาศที่เรียบง่ายและเป็นกันเอง เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ที่ร้านไก่ย่างนิตยาสาขาพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี สภาพบรรยากาศภายในงานมีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งด้วยความสุขความสนุกสนานแบบเป็นกันเอง โดยภายในงานมีแขกผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเดินทางมาร่วมงาน อาทิ นายสมใจสัตบุตร ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น และพี่สาวที่แสนดี คุณรัตนาพร นามมนตรี พลตำรวจตรี ภูมิพัฒน์ ภัทรศรีวงศ์ ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ห้า นายพลเมธ นวอมราธิบดี ด็อกเตอร์บุญยง จันแสง หัวหน้าพรรคประชาไทย และพี่กาญจนาสุภารม และอีกหลายหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม ด้วยบรรยากาศที่เรียบง่ายและเป็นกันเอง นอกจากนี้แล้วยังได้มีนักร้องศิลปินชื่อดัง หมวย เอนจอย เจ้าของบทเพลงแซบวันละนิด อยากรักก็ทักมา และอีกหลายผลงานเพลง รวมถึงผลงานทางจอภาพยนตร์และละครทีวี มาพร้อมทีมงานนักร้องสาวแสนสวย มาขับกล่อมสร้างสีสันของงานในวันนี้ได้อย่างลงตัวพอดี สำหรับนายสมัยนิกูลรัม อดีตเป็นผู้สื่อข่าวและบรรณาธิการข่าวของสื่อสารมวลชนแขนงต่างๆหลายสำนัก ล่าสุดดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายข่าวบริษัท News ยี่สิบสี่ ควบคุมและอำนวยการนำเสนอข่าวสารอย่างตรงไปตรงมาด้วยความมุ่งมั่น จนมี เอฟ ซี หรือแฟนคลับติดตามข่าวสารเป็นจำนวนมากทั่วทั้งประเทศ
เมื่
News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน